สวัสดีค่ะ Black Friday is coming up next week แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาแชร์ tips and tricks นะคะสำหรับใครที่กำลังจะเตรียมตัวออกไปช้อปปิ้งในคืน Black Friday ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องขอบอกก่อนนะคะ ว่าเราจะแชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ที่เราทำ pre-order เนี่ยมา สิบ กว่าปี และในทุกปีเนี่ยเราก็จะออกไปช้อปปิ้งในคืน Black Friday ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไป อย่างเช่นปีที่แล้วใช่ไหมคะ ด้วย pandemic เนี่ยก็เลยทำให้แต่ละร้านเนี่ยกว่าที่เราจะเข้าไปช้อปปิ้งได้เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วเราคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่จะทำให้การช้อปปิ้งมีความสุขและสนุกนะคะในคืน Black Friday เนี่ยก็คือเราจะต้องได้ดีลที่ดีและการทำเวลาที่ดีค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ ห้า เทคนิคนะคะง่ายๆที่จะทำให้เราเนี่ยได้ดีลที่ดีและการทำเวลาที่ดี ถ้ายังไงนะคะ ลองไปฟังกันดูนะคะว่ามีอะไรบ้างไปค่ะ
ค่ะเริ่มจากข้อแรกเลยนะคะเราก็ต้องตรวจเช็คสภาพลมฟ้าอากาศก่อนค่ะว่าในคืนวันนั้นเนี่ยสภาพอากาศเนี่ยเป็นยังไงเพื่อที่เราจะได้เลือกเสื้อผ้าหน้าผมนะคะให้เหมาะกับสภาพอากาศในคืนวันนั้นเพราะถ้าเราออกไปเดินข้างนอกตอนกลางคืนเนี่ยแล้วมันหนาวเนี่ยคือมันหนาวกว่าปกติมากเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมความพร้อมค่ะ ต่อไปค่ะข้อสองค่ะเราควรเตรียม snack และน้ำดื่มไปด้วยนะคะเพราะว่าใครว่าช้อปปิ้งไม่เหนื่อยคะเหนื่อยนะคะไหนมือนึงจะต้องแหวกของมือนึงหิ้วของนะคะตรงนี้เนี่ยใช้พลังงานค่อนข้างเยอะและเมื่อเราหิวเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปต่อแถวซื้อตามร้านอะนะคะเพราะในคืนวันนั้นเนี่ยแทบทุกร้านเลยนะคะคนจะไปรุมต่อแถวซื้อของกันเราก็เตรียมของเราไปเองนะคะหิวเมื่อไหร่ก็หยิบขึ้นมาทานแล้วก็เดินไปช้อปปิ้งกันต่อได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะข้อสามนะคะข้อนี้เนี่ยสำคัญเลยนะคะคือหาดีลที่ดีค่ะในการที่จะหาดีลที่ดีเนี่ยเราแนะนำนะคะขอให้ทุกคนเนี่ยทำคืนหมาหอนของตัวเองค่ะคืนหมาหอนคืออะไรคืนหมาหอนเนี่ยโดยส่วนตัวนะคะจะหมายถึงว่าการที่เราเนี่ยเข้าไป search หาข้อมูลนะคะของสินค้าต่างๆที่เรามี list ไว้ในใจว่าเราต้องการที่จะซื้อนะคะจากเว็บไซต์ต่างๆ ดูซิว่าในแต่ละเว็บไซต์เนี่ยเปรียบเทียบราคากันว่าเท่าไหร่อะนะคะ ถ้าเราได้ราคาแล้วเนี่ยนะคะเราก็จด list เอาไว้ค่ะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยวันที่เราไปถึงในช็อปนะคะ เราจะได้มาลองเทียบดูว่าเออราคามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เพราะในบางครั้งเนี่ยในเว็บไซต์นะคะจะมีโปรโมชั่นมีคูปองอะไรเพิ่มมากขึ้นนะคะทำให้เราเนี่ยซื้อของได้จากเว็บไซต์ในราคาที่ถูกกว่าในช็อปนะคะ เราจะได้ skip สินค้าตัวนั้นไปจากในช็อปแล้วก็กลับบ้านมาดูในเว็บไซต์ตรงนั้นแทนนะคะเราซึ่งมันก็ดีด้วยเราไม่ต้องมาถือให้เมื่อยใช่ไหมคะ และเมื่อเรามี list เอาไว้แล้วนะคะ เมื่อเรามาถึงเนี่ยก็ให้เราเนี่ยพุ่งไปที่ร้านที่เราตั้งใจอยากจะซื้อของสิ่งนั้นมากที่สุดก่อนนะนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยนะคะ เราต้องมองซ้ายขวาหน้าหลังด้วยนะคะ เพราะบางทีเนี่ยแถวมันยาวมากๆเนี่ยนะคะ เราอาจจะไปคัดลายเขาได้นะคะ บางทีเนี่ยเราเห็นคนข้างหน้าเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่เขากั้นบล็อกไว้อีกทางหนึ่งอะนะคะ เราก็จะแบบเออแอบหน้าแหกนิดนึงนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยมองซ้ายขวาหน้าหลังให้ดีค่ะ และถ้า แถวเนี่ยมันยาวจนเกินไปอะนะคะ แบบวน สองสาม รอบเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วนะคะ แนะนำให้ไปที่ร้านอื่นก่อนค่ะ เพราะว่าในการรอแถวนานๆเนี่ยมันเสียเวลาบางทีเสียเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยลองเดินไปที่ร้านอื่นก่อนค่ะ แล้วลองเดินกลับมาอีกทีนะคะ บางทีเนี่ยแถวอาจจะสั้นลงทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลายืนต่อแถวนานด้วยค่ะ แล้วก็ได้ช้อปปิ้งของที่เราตั้งใจจะซื้อไว้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ และอีกจุดหนึ่งเลยนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยใช้เวลามากๆเลยก็คือการเข้าคิวรอจ่ายเงินค่ะ ตรงนี้เนี่ยนะคะแนะนำว่าถ้าเราไปกับเพื่อนสองคนเนี่ยนะคะให้คนใดคนหนึ่งเนี่ยไปยืนเข้าแถวรอเอาไว้ก่อนค่ะ แต่ในการยืนเข้าแถวนะคะไม่ใช่ยืนมือเปล่านะคะ หยิบของในร้านเขาหรือสิ่งของที่เราตั้งใจจะซื้อไว้แล้วเนี่ยมาถือไว้ด้วยนะคะแล้วก็ให้อีกคนนึงเนี่ยเดินออกไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ แล้วก็ผลัดกันนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยกว่าเราจะช้อปปิ้งเลือกของสิ่งนั้นสิ่งนี้เสร็จนะคะ แถวยาววนไปวนมาค่ะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยนะคะอย่าลืมด้วยนะคะ เวลาที่เราจ่ายเงินแล้วเนี่ยค่ะ ลองเช็คดูด้วยนะคะว่าเขาให้ receipt มาหรือเปล่า เพราะว่าบ่อยครั้งเลยนะคะ ในคืน Black Friday เนี่ยเราจะเกิดอาการหน้ามืดนะคะ ของทุกอย่างเราซื้อไว้ก่อนหมดเลยนะคะ แต่พอถึงกลับมาถึงบ้านเนี่ยบางทีมันเกินความจำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเก็บ receipt เอาไว้ให้ดีค่ะ เราจะได้นำไปคืนเขาอะนะคะ ซึ่งในการนำไปคืนเนี่ยนะคะ เราต้องตรวจเช็คดูให้ดีก่อนด้วยนะคะว่าในแต่ละร้านเนี่ยเวลาในการรับคืนเนี่ยมันหมดเขตถึงเมื่อไหร่นะคะ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าช้อปปิ้งในช่วงนี้เนี่ยเขาก็จะ extend เวลาให้จากปกติคือแบบเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นเดือนสองเดือนอะไรประมาณนี้ค่ะ ยังไงเนี่ยก็ต้องลองเช็คดูรายละเอียดดีดีๆอีกทีนึงอะนะคะ ข้อสี่ค่ะ ข้อนี้นะคะสำคัญมากเลยค่ะ เพราะเป็นเรื่องของเวลานะคะ ก็คือการเสียเวลาในการหาที่จอดรถค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ในคืน Black Friday เนี่ยที่จอดรถนะคะ จะเต็มไปด้วยรถทุกช่องเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะ เราแนะนำว่าควรจะไปถึงก่อนเวลาที่ร้านเขาจะเปิดนะคะ สักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยในการน นั่งรออยู่ในรถเนี่ยกับครึ่งชั่วโมงในการที่เราจะต้องขับรถวนหาที่จอดรถเนี่ยอันนี้เนี่ยความรู้สึกแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไปถึงก่อนเวลาดีกว่าค่ะและเราจะได้มีเวลาเออนั่งทบทวน list ดูซิว่าเราจะไปร้านไหนอะไรยังไงก่อนอะนะคะพอถึงเวลาร้านเปิดปุ๊บเราก็จะได้พุ่งเข้าไปเลยค่ะ สุดท้ายค่ะข้อห้านะคะอย่าลืมเลยค่ะข้อนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะคะเมื่อเราช้อปปิ้งได้ของครบมาหมดแล้วเนี่ยลองนึกภาพตามนะคะคืนนั้นเนี่ยของเราจะเยอะแยะเต็มมือไปหมดเลยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยมองซ้ายขวาหน้าหลังให้ดีนะคะรวบตึงไว้นะคะอยู่ในถุงเดียวกันให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องทำหล่นกลางทางอะไรอย่างงี้ด้วยและสำหรับใครที่รอบนึงไม่พอรถเข็นไม่ได้เอามาเนี่ยนะคะถ้านำกลับไปใส่รถก่อนเนี่ยอย่าลืมเลยนะคะอันนี้สำคัญหาอะไรปิดบังให้มิดชิดนะคะเพราะว่าสมัยนี้นะคะไม่ได้ค่ะต้องระวังนะคะ เอาล่ะค่ะครบแล้วนะคะ Tip and Trick ทั้ง ห้า ข้อ ถ้าใครมีเทคนิคเพิ่มเติมนะคะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับใครที่ชมคลิปนี้แล้วชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะพากันไปไหนต่อนะคะสำหรับตรงนี้เนี่ยต้องขอให้ทุกคนมีความสุขในเทศกาล Thanksgiving นะคะใช้เวลากับครอบครัวมากๆค่ะ Happy Thanksgiving นะคะทุกคนขอบคุณที่รับชมค่ะ